อืมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะ
หยุดรถ
มีกฎอัยการศึกยังกล้าออกมาอีก
เปิดผ้าม่านออก
ดูสิมีอะไร นะ กล้าแหกกฎพวกนี้ ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ว้า
ว้ายโอ้ย
ย มีคนตายโอ้
มีคนถูกฆ่าว้าย
ยวะ
เปิดประตู
ทั่วทั้งเมืองตามจับเจ้า ใจถึงมากนะ กล้ามาหาข้าถึงนี่ มือเจ้าบาดเจ็บ ทำไมเจ้าไม่วางมีดลง ให้ข้าทำแผลให้เจ้า
<laughs> คนหั่นไว้ใจไม่ได้ ทำไมข้าจะต้องเชื่อเจ้า
ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้า เจ้ามาหาข้าทำไม
เจ้าเป็นคนของศาลตาลี ปล่อยพี่น้องข้าซะ
เจ้าดูถูกเวรยามของฉางอันมากเกินไปแล้ว
หุบปากนะ
โง่จริง นี่คือป้ายชื่อของข้า เอามันไป เจ้าไปได้ทุกที่ที่ต้องการในเมืองนี้ไม่มีใครห้ามเจ้าได้ ตอนนี้เจ้าเชื่อข้าได้หรือยัง
เจ้าจะทำอะไรอ่ะ
จะให้ข้าพันแผลให้ไหมถ้าไม่อยากเสียแขนก็เข้ามา คุยมาขนาดนี้เนี่ยเจ้าชื่ออะไร <laughs> เจ้าคงให้ข้าเรียกเจ้าว่าใครใช่ไหม
เทียเลอร์
น้องเถียเลอร์ เจ้ามาหาข้าดึกๆมีอะไร ถ้าเจ้าไม่มีเนี่ย ข้าไปนอนแล้วนะ
ท่านขาเย่ฮู้มาเพื่อเจรจาสงบศึกท่านไม่ได้ต้องการนำกองทัพเข้ามาฆ่าคนในฉางอัน
เจ้าพูดจริงเหรอ
ข้าเป็นองครักษ์คนสนิทของท่านคาน ข้ามาเพื่อคุ้มครองท่านจากฐานทัพมาถึงฉางอันเพื่อให้ท่านคานกับท่านแม่ทัพ เจรจากันโดยราบรื่น
ถ้าเป็นอย่างนี้คงมีชาวหุยเหอ ที่คัดค้าน
คนที่อยากเจรจาเป็นส่วนน้อยคนส่วนใหญ่ต้องการรบและเข่นฆ่าแต่ท่านขานเป็นผู้ที่มีบารมีมากพวกที่ต้องการรบ เลยได้ทำสิ่งที่ให้ใครรู้ไม่ได้
เจ้าหมายความว่ามีคนปองร้ายกับท่านคานอาจไม่ใช่ชาวต้าถัง อาจจะเป็นทหารหุยเหอเหรอ
ท่านเข้าใจถูกแล้ว
คำพูดเหล่านี้จะพูดเหลวไหลไม่ได้นะต้องมีหลักฐานเข้าใจไหม
อืม
ใครเป็นคนเขียนเนี่ย
ท่านขานเป็นคนเขียนเอง ท่านพูดว่าถ้าเกิดเหตุร้ายกับท่าน คนที่นัดหมายนี้ ก็คือเป็นคนร้าย
เจ้าอยู่ที่นี่อย่าไปไหนข้าจะไปศาลต้าหลีไปสอบสวนองครักษ์อื่นของท่านคานข้าจะต้องสืบให้กระจ่าง เจ้าไม่ต้องกลัวไม่มีใครมาแน่ เจ้ามีป้ายชื่อข้าอยู่ เจ้าสามารถไปได้ทุกที่ จริงสิ มีเรื่องสำคัญที่ข้าลืมบอกเจ้า ความจริงแล้วท่านคาน ยังไม่ตาย ท่านยังมีชีวิตอยู่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีเรื่องอะไรด่วนข้าเพิ่งจะเข้านอนนะ
ทหารองครักษ์ที่มากับท่านคานถูกขังไว้ที่ไหน
ในคุกศาลต้าลี
รีบพาข้าไป
เดี๋ยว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  มีเรื่องอะไรอีกอย่าให้ข้าต้องเดาอีกสิ มืดอย่างนี้ข้าจะมองเห็นได้ยังไงเล่า
วันที่วันนี้
วันที่ วันนี้
ท่านขานเย่ฮู่บอกไว้ว่าคนที่เลือกวันที่วันนี้คือคนร้าย และนี่ไม่ใช่แค่คนเดียวมีสองคนร่วมมือกัน คนหนึ่งคือคนร้ายที่เราสืบ คนที่ใช้กฎเจ็ดวันเพื่อฆ่าคนและเป็นคนที่เลือกวันทำร้ายท่านคาน คนที่เลือกวันนี้ และอีกคนเป็นคนที่อยู่ในทหารหุ้ยเหอ เขาเป็นคนที่สร้างเหตุผล ให้ท่านคานไม่เลือกเมื่อวานไม่เลือกวันพรุ่งนี้แต่เจาะจงวันนี้
พูดอีกอย่างคือถ้าเราหาคนที่อยู่ภายในเจอแล้วก็สามารถหาคนร้ายได้ ไป
คุ้มกันหรือไม่ มันคือวันนี้ วันที่ท่านขานและท่านแม่ทัพเจรจากัน และเป็นวันที่ท่านขานถูกลอบทำร้าย ข้ารู้ว่าพวกเจ้าล้วนเป็นองครักษ์คู่ใจแต่ว่าในโลกนี้คนที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนนอก แต่เป็นคนใกล้ชิด ก่อนวันที่นัดเจรจาไม่เพียงแต่เขียนวันที่เท่านั้น แต่ท่านยังเขียนว่าใคร ที่เลือกวันเจรจาวันนี้ก็คือคนร้าย และใครที่สามารถเลือกวันให้ท่านขาน นอกจากคนใกล้ชิด คงไม่มีคนอื่นใครที่ช่วยท่านขานนัดวันที่ไม่ใช่แค่ต้องการทำร้ายท่านแต่อยากให้ทหารหุ้ยเหอบุกฉางอัน แต่ท่านขาน ไม่ต้องการทำเช่นนั้น เมื่อพวกเจ้ารู้ว่ากำลังจะเจรจา เจ้าเลยคิดวางแผน
และมีไส้ศึกเขียนจดหมายบอกเจ้าว่า ขอเพียงมาในเวลาและสถานที่ตาม